ดิฉันปลูกกับดรออน ดิฉันมีภาวะผมผมผมบางกรรมพันธุ์นะคะ ดิฉันเป็นกรรมพันธุ์ ก็นั่นแหละ เออแจ็คพอตมันมาตกที่ดิฉันไง แจ็คพอตมันมาตกที่ดิฉันคนอื่นไม่ตกนะคะก็คนอื่นก็ผมเขาก็สละสลวยดี เออแต่มันมาตกที่ดิฉัน <laughs> ได้กลับคืนมาแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะหมอก็พยายามแล้ว หมอก็พยายามเออเอาไอ้ที่ฉีดไลโอของพี่หนุ่มมาหน่อยสิ ไอ้ตะ
แล้วเราไว้ไหนอะ
อยู่ในอยู่ในห้องอะ ไลโอ hair tonic อะเอามาฉีดหน่อยดิ เดี๋ยวฉีดแบบไลโอ hair tonic หน่อย ช่วยช่วยบำรุงหน่อย ไลโอ hair tonic ต้องฉีดหน่อย อามาค่ะลุงจ้อลุงจ้อช่วยกดตะกร้าด้วยค่ะมาเลยเร็วลุงจ้อเร็ว ลุงจ้ออย่าช้าค่ะ ที่ฉีดเอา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 อันใหม่มาแกะก็ได้ที่เพิ่งซื้อมาที่เป็นกล่องกล่องอ่ะ
เนี่ย
เออนี่ก็ได้ มันมีสองกล่องใช่ไหม
ผมเห็นวางอยู่บนโต๊ะกล่องเดียว
อ่าแสดงว่าแกะไปกล่องแล้วเหรอ ลองดูซิว่าแกะลองดูซิ
แกะไป
ไปเหลือสองบาทอะไรล่ะ ไม่ใช่อยู่บนโต๊ะบนตรงบนโต๊ะไม่มีเลยเหรอ อันนี้มันอันเก่าหรือเปล่ามันจะหมดแล้วนะอันนี้เออเออได้อยู่เออนี้ได้อยู่ ไลโอ hair tonic ทุกคนกดตะกร้า กดตะกร้าค่ะ แต่เนี้ยใช้แล้วก็ดูรู้สึกว่ามันบำรุงอ่ะเราก็ช่วยกันบำรุงไป เอ้ยเอออันนี้แหละอันใหม่อันนี้แหละอันใหม่ ใช้หมดแล้วค่ะ ให้แต่เด็กหมดเจ๊จ้ออ่ะโอ้ย ไอที่ลูกสาวขาย ไออะไรนะขายทุลงทุเรียนไม่มาอุดหนุนนะแม่จ้ออ่ะ ที่ลูกทรงลูกสาวขายทุเรียนทอดทุเรียนอะไรกดตะกร้าค่ะทุกคนกดตะกร้าค่ะ อืม ฉีดค่ะ เขาไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรนะซื้อมาใช้เอง ซื้อมาใช้เองบำรุงไป เพราะว่าเราปลูกมาแล้วผมเรามัน มียังมีอะไรนะมันแข็งแรงแล้วแล้วก็มันยังมีพวกไรผมอยู่เราสามารถใช้อันนี้ได้ช่วยได้ แต่ในเคสที่ผมบางมากๆก็ต้องปลูกนะคะดิฉันน่ะต้องปลูก ปลูกแล้วก็ต้องการปลูกสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการบำรุงดูแลหลังการปลูกนะคะ ปกติอะดิฉันน่ะต้องเข้าคลินิกแล้วก็ไปทำ อะไรนะ ไปทำบำรุงไปทำอะไรแต่ดิฉันไม่มีเวลา ไม่งั้นผมดิฉันดีกว่านี้อีก เพราะว่ามันอยู่กรุงเทพไง อืม เนี่ยเราก็ใช้ไป ที่จริงก็ใช้นิดเดียวนะ ที่ฉันใช้เยอะเลย เนี่ยแล้วก็ใช้ไป <laughs> ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยค่ะเดี๋ยวกดตะกร้าก่อนเร็ว ทุกคนกดตะกร้าเลยสามบ้านค่ะเร็ว สามบ้านกดตะกร้าให้หน่อยไอหวีสีอันนี้อาจารย์อยู่ไหนวะสีขาวอ่ะ มันอยู่ในรถหรือเปล่าหรืออยู่ไหนทำไมหาไม่เจอไปดูให้หน่อยสิ มันอยู่ในรถไอเอาเอาผ่านป่ะ
ยังไม่ได้เอามาในถุงนั่นหรอ
ไม่ไม่มีนะไม่เห็นอยู่ในถุงเลย ทุกคนคะขออีกสามบ้านค่ะ ทุกคนขออีกสามบ้านค่ะ เดี๋ยวตีมันยังหวีไม่ได้มันยังมันอันนี้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่หวีเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆขยุมมันก่อน มันยังเปียกอยู่ ใจเย็นสิ อืม <laughs> ใจเย็นค่ะ เออทุกคนก็ใจร้อนแทน คนก็ใจร้อนเหลือเกินใจเย็นๆเดี๋ยวจะหวีอยู่นี่ไง นี่ เออนี่ไงนี่ไง นี่ไงคะนี่หวีแล้วเนี่ย ใจเย็นๆมันยังมันแฉะอยู่ นี่ไง